ครับได้รับไมล์มาแล้วนะครับตอนนี้จะ ทดสอบเข็มน้ำมันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมตั้งไว้ให้น้ำมันเต็มถังนะครับ เข็มน้ำมันจะต้องเต็มถัง นี่นะครับก็ตกลงว่าเข็มน้ำมันเต็มถังนะครับ นะเพราะว่าอาการนี้ ปกติอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งใหม่นะครับตั้งให้เป็น น้ำมันหมดถัง นะครับน้ำมันหมดถังแล้วก็ จะต้องขึ้น ไฟเตือนด้วย นะครับซึ่ง ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือมันจะ ไม่ขึ้นมันจะลงไม่สุดนะครับเข็มน้ำมันจะลงไม่สุด นะครับ ตอนนี้ เปิดไฟเข้าใหม่นี่นะครับตอนนี้ปกติถ้าเป็นไมล์ทั่วไปเนี่ยก็จะต้องลงสุดนะแล้วก็ขึ้นไฟเตือน นะครับแต่อันนี้อยู่ตรงกลางๆต่ำลงมาเล็กน้อย นะครับซึ่งก็เป็นอาการเสียของ รถรุ่น champ ปกติ นะครับ เดี๋ยวจะทำการซ่อมนะครับโอเคครับ